เอ้ยไอ้หนุ่มเองจะมาบังพวกพี่ไม่ได้นะพวกพี่จะเปิดยิปกันให้น้องพวกพี่จะเปิดยิปออกไปชู่ยิปเห็นพี่ก็ได้เอาละยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เกม Roblox อีกแล้วนะฮะวันนี้ก็มาพบกับผม Setder อีกเช่นเคยวันแต่วันนี้มีไอกัสด้วยมีกัสมีเอนเดอร์ครับแล้วก็มีผมสามคนวันนี้ก็จะเป็น map สบายๆนะครับเป็น map เอ่อทีมเวิร์กนั่นเองครับเออแต่
อ่ะ
map นี้เล่นเล่นสามคนได้ปะน่าจะได้นะดูจากทรงแล้วเนี่ย
ใช่
อ่าน่าจะได้นะครับอ่าเหยียบเหยียบเหยียบให้คนนี้ด้วย
เราจะไปเปลี่ยนผ้าอ้อมไหม
เข้ามาอีหนูพี่เหยียบคืนคืนแล้วเนี่ยเองเหยียบเป็นพวกพี่เนี่ย
เฮ้ย
เอ้ย
ไปไปไป
เร็วเร็ว
เออ
เออโทษทีโทษทีมือมันลั่นอ่ะทีดูมือมันลั่นทีดู
อย่านะมึงอย่านะไอเด็กเหี้ยทำกับกูแบบนั้นนะไม่เอา อันอันนี้แบบแบบนี้ก็จะเป็น
เอาไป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 
map map เหมือน
เฮ้ยโทษ
เชิงเชิง obby teamwork นะครับแล้ว
เออ
แล้วแล้วก็ map เป็นเด็กเปรตแบบนี้ด้วยนะครับผมมันก็จะปั่นในดินครับเฮ้ยมามามายืนมายืนยืนยืนขอถ่ายรูปหน่อยสามสามคนเหยียบให้แล้วไปไปก่อนเลย
เฮ้ยกลับไปก่อน
ไปก่อนเลยครับ เฮ้ยมันเหยียบอยู่ไอ้ไอ้เนี่ยมันเหยียบอยู่เฮ้ย
เฮ้ยมันมีเด็กขี้
ไปกูไปเลยกูไป้ให้ไวเลย
โอ
ไอ้โดน save กูไอ้โดน save กูไอ้โดน save กู
โหนี่
เฮ้ยทางทางทางนี้ก็ไปได้ปะ
เด็กโง่
เอาเอาเอาไอ้เด้อไอ้ทางทางทางนี้ก็ไปได้อ๋อสีเหลืองวะเหยียบไงอะ
มาดิเหลืองไอ้เหี้ยใครจะไปเหยียบเลยนะ
อ๋อเหรอ อ๋อโอเคโอเค
แดง
เอาเหยียบเหลืองให้หน่อยเหยียบเหลืองให้หน่อย
เอ้ยเอ้ย
มึงเหยียบเหลืองให้กูหน่อยอ๋อไอ้ไอ้เคียนั่นก็เหยียบแดงไอ้คนหนึ่งก็ต้องเหยียบเหลืองไอ้โอ้ย สักอย่าง
เอ้ยมึงเหยียบเขียวดิ
นี่ไง
เหยียบแล้วเหยียบแล้วอ่ะเข้ามา เฮ้ยแล้วแล้วแล้วมันมันมีคน
เฮ้ยมันมีคน
แล้ว
ยังติดอยู่อ่ะช่วยช่วยไหมช่วยไหมช่วยช่วยอ่ะ
เนี่ย
ช่วยดิช่วยดิ
เอาช่วยไม่ได้ไปเนี่ย
ช่วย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 เขาช่วยเขา
เอา
โดดตายแล้วกูไม่ช่วยแล้วมันโง่เกิน ไอ้กัสมึงเหยียบเขียวเหยียบเขียวอ่าเปิดอ่ะ
ไอ้เปิดเปิดเปิดนะ
อ่ามามาปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมันถ้าไม่อยู่ตรงนั้นละ โคตรใจร้ายโคตรใจร้ายกับเด็กกูว่าเด็กไม่ต้องเข้ามาเล่นแบบนี้แน่นอนเลย
เนี่ย
อันนี้ขึ้นไงอ่ะ
มันช้ายัง ไอ้ยังมันช้าเองช่วยไม่ได้เนี่ยหมด
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยอันนี้อันอันนี้ขึ้นหัวได้ไอ้กัสเออเดี๋ยว
ได้ ช้าเอง
โอเค อันนี้อันนี้กูไปเองวันนี้กูไปเองเชื่อใจกูเชื่อใจกู
นะ
ไอเด้อไอเด้อ
เอ้ยอย่า น่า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 
เลี้ยวไปดิโง่เฮียมันช้าไอ้เฮียรีบดิไอ้เฮียก่อนเด็กเปรตมันจะตามมา
เออ อ่ะเยี่ยมดีมามา
เออไม่เหยียบแล้วไม่อยากเหยียบละไอ้เหี้ย
เอ้ยมึงปล่อยเด็กเปรตไปตรงนั้นแหละไอ้เหี้ย
ไม่อยากเหยียบ
ไอ้เหี้ยขังไอ้เหี้ย
เฮียหมดหมดกำลังใจละ
ผนึกไอ้เหี้ยผนึกเด็กไอ้เหี้ยมึงดูดิขังมันไว้ตรงกลางไม่ยอมมันมาด้วยผนึก ไอ้โคตรเด็กเหี้ยเลย
เออไม่รู้ ไม่สวยไม่สวยไอ้ไม่มีความสงสารอะไรทั้งนั้นเลย
ไอ้คุณนึกคุณนึกว่าไอ้กัสมันจะทำไอ้กัสไม่ทำว่ะเชี่ย
ดูมันกระโดดเลย กระโดด
ไอ้กัสใจดีจังวะ
เชียร์
อันอันนี้ต้องเหยียบสีแดงอันนี้ต้องเหยียบสีแดงไปไป
ไอ้การเหยียบ
สีฟ้า
เออเออ เออ เออเออ
เหยียบแดงให้หน่อยเหยียบแดงเหยียบแดงเหยียบแดง
แดงแดงกับฟ้า
อ่า
เอ้า
กูไม่รู
ไม่รู้จักคำว่าโต
้ กูไม่รู้
มันจะ
ก็กูมองไม่เห็นอ่ะน้องไอ้กูไม่เกิด แย่ละ
ไปแล้ว
โอเคนี่ไงเกมกากเราก็ต้องมาเอาใหม่เงี้ย
ไป
โอเคจีจีโววะตรงนี้
เอา
จำได้เนาะ
เอาฟ้า
ตรงที่กูผนึกเด็กกูจำได้เลย
เหยียบดิ
<laughs> เหยียบให้มันให้เหยียบให้มันก่อนเนี่ยเดี๋ยวกูเหยียบอันนี้มาให้
เขียว
เข้ามาเข้ามาเฮ้ยเราเด็กเด็กดูเหมือนจะขึ้นไม่ได้นะ เราจะผนึก
ไม่สนไม่สนนี่อ่ะกูกูจะไปแล้วไม่สนนี่อ่ะ
<laughs> ไปแล้วเฮ้ย
เออ
เออมันมาด้วยกันนี่หว่าปล่อยมัน
พวก
อ่ะแดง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 
พวกขี้เดือน
อ๋อมันมีหลุมไอ้เหี้ยตอนแรกกูไม่เห็นเว้ย
ไป
ไอ้ไอ้เหี้ยหลุมเนี่ยนี่ผนึกกูจำได้เลย
เอ้ย เอาดิ
สีสีอะไรสีอะไรสีอะไรสีฟ้า
ฟ้า
เขียว
เขียวดิ
อ่ะ เหลือง
เอาดิเอาดิ
ไป
เหลืองดิเออ
เออแดงหน่อยแดงหน่อยแดงหน่อย แต่กันจะบังกูคนละทางไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวโดนปิดผนึกเงี้ยโดนปิดผนึก
เออยี่เดี๋ยวโดนปิดผนึกอีกสีเหลืองสีเหลือง เออ
เหี้ย
ไอ้การมันจะผนึกกูเหี้ยทำเด็กและอะไรอุ้ย อ๋อ
แต่ข้างบนให้การขึ้นใช่ป่ะ
อ่า
แล้วก็
ฟ้าฟ้าฟ้า
สีฟ้า
สีฟ้าสีฟ้าน้องสีฟ้า
อ่า
สีเหลือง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 ครับเหลืองครับพี่เหลืองครับ
สี
ต่อต่อไปเขียวนะเขียวเขียวเขียวครับเขียวครับพี่
เขียว
เขียว
ดีมากครับใส่แพมเพิร์สเลยพี่อย่างนี้เปลี่ยนเปลี่ยนแพมเพิร์สให้เลย
ไปนะ ไป เฮ้ยเปิดหน่อย
เปิดเลยแหละ ไอ้แกมึงแย่งกูเปิดหาเมียมึง สีฟ้าอ่ะต่อต่อไปสีเหลือง
เหลือง
เดี๋ยวมึงก็โดดเข้าไปดีเอนเดอร์มึงรออะไรอ่ะ
มันเปิดแล้วอะ
เปิดตั้งนานแล้วไอ้เนี่ย
ไปไปเดินมาเดินมา เอ้ย
เขียว
ง่ายปะวะ เจี๊ยเดี๋ยวโดนปิดผนึกไอ้เหี้ยก็ไม่กล้าแกล้งไงกลัวโดนปิดผนึก
แล้วแบบอัดไปรัวๆเฮียแบบหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมง
เออ ไม่ไหวแล้วเว้ย สีแดงสีแดง
ไปเลย
สีเหลือง ฮึบ ตามมาเนี่ยสีเขียว
วัน
ปล่อยอากาศไว้นี่แหละปะ
วัน
ไปเถอะ <laughs> หยอกหยอกหยอกล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นมามาสีแดงสีแดงสี
แปด แดง
เอ็งเอ็งไปรอเหยียบสีเหลืองเลย แต่พี่รอเหยียบสีเขียว เยียทีมเวิร์กว่ะ อ๋ออันนี้ก็ต้องเหยียบเหมือนเดิมอ๋อสีฟ้าโอเคแคทเหยียบไปนะสีฟ้า
ไอ้เหี้ย
ปิดผนึก
เดี๋ยว
มีผนึก
เดี๋ยว
มีผนึกกับเหี้ยเลยเดี๋ยวไปต่อไม่ได้ไอเด็กเหี้ย
โดนปิด ผนึกสร้างกระสุนนี่
สีเหลืองไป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 ก่อน สีเขียวสีเขียวครับน้อง ไป ปิดผนึกไม่ให้มาครับปิดผนึกคืน ไอ้เหยียบสีแดงอะ เดี๋ยวพี่เราเหยียบสีเหลือง ไอ้ยังเหยียบสีเขียวทีนี้โอเค เฮ้ยเฮียทีมเวิร์กว่ะเล่นสามคนไม่มีอะไรยากเลย
น้ำเจียว
อ๋อมันต้องเลือกมันต้องเลือกว่าระหว่างสองสีเว้ยมันต้องมีคน
เออ ฟ้า
กูไม่เลือกสีได้ไหมกูกูแค่อยากไปด้วยอ่ะ
คุณฟ้า
กูเลือกแดงกับไก่ก็ได้ปะ
มึงเลือก
ขอโดดด้วยแต่กู
แล้วมึงเหยียบหัวกูทำไมให้บอส
แต่แต่กูอยากโดดด้วยไง โอเค โอเคน้อง
แล้ว แล้วมึงแล้วมึงแล้วมึงก็รอให้กูอันนี้ก่อนดิเอาไอ้เหี้ยหัวกูเล็กเหรอ
โอเคพี่ข้ามไม่ได้แล้วรอรอกันรอกัน โอเค
หัวแม่งเล็ก
เอ๊บอ่า
เหี้ยหัวไม่เล็ก
โดดด้วยโดดด้วยโดดด้วยอืม
มึงทำไม
เดี๋ยวเมียไอ้เหี้ยเอามึงไม่โดดแบบกันกันให้กูวะ
ไปไปกันไปก่อนไปกันไปก่อน ไอ้ โอเค
เอออันนี้แหละ
อันอันนี้อันนี้อันนี้ทำอะไรอะปุ่มเหรออ่ะปุ่มเหรอตรงนี้เหรอ
เออ
อ๋อต้องต้องเหยียบหัวเพื่อตรงมาขึ้นมาตรงนี้อ่ะขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป อ่ายังไง
อ่า อ่า
อ่า แล้วก็ยิงเสียบอยู่
เฮ้ยมีเวลาเร็วขึ้นเร็วขึ้นมีเวลาเว้ยเวลาเร็วขึ้นแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มามา ใช่เหรอมีเวลาเหรอ
เออมันมีเวลา
อ๋อแล้วเวลาระเบิดนี้หรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่เวลา
ทางไหน
ใช้อัพปี
ขวาร้ายซ้ายอัปปีใช่ไปไปทางร้ายดีกว่าทางนั้น
เนี่ย
อืมนี่ไง
อืมทำอะไรเราถูกเลยไอ้เหี้ยได้ไงอ่ะ
กุญแจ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 
ไปกลับมาทางเดิมมันเอามันเริ่มตก
เฮ้ยเจอลุง ลุงสวัสดีครับลุงลุงลุงที่เก็บเรามาเลี้ยงจากถังขยะแล้วเก็บเรามาสามคน
เฮีย
เราถูกเก็บมาเลี้ยง
เปิดเปิดดิ
เปิดไง
เออเออเป็นกุญแจเปิด
เปิด
อืม
โอเคเปิดละอะไรอะลุง ลุงบักเหรอ อะไรอะลุง
เออมันบั๊ก
ลุงทำอะไรอะ
มันบั๊กเนี่ย มันบั๊ก กูว่ามันแปลกเนี่ย
ลุงบักเลย
เฮ้ยนี่ไง
อะไรอะ
ก็มีคนลงไป
อ๋อ
ลงมีคนลง
ลงไปเดี๋ยวลงไป
อ่าลงไป
อ่าลงไป อ่าเปิดเปิด
สีแดงเหรอ
เปิดแดงดี
ได้ได้ได้
เดี๋ยว
แดงเขียว เขียวอ่ะเขียวอ่ะ
เขียว
เหลืองเหลืองเหลือง
อ่าแล้วก็ทองใช่ไหม แดงเลย
เหลืองเหลืองและแดง
แดงแดงแดง
ไป
สวย
ฟ้าฟ้า
ฟ้าฟ้า
อ๋อมันไปพร้อมกันสองคนได้เลยเด็กยี่
เออได้กัน
เออ
เออก็เปิด
ไอ้ใครก็เหยียบเอ้ยนี่ไงนี่ไงชมพูโอ้โห
ไปเปิดนี่ไง
เชี่ยมันมีคนอยู่หน้าเราว่ะ
หนีบคอมันหนีบคอ หนีบคอมัน
หนีก่อนยี่เลยล่ะดิยี่
<laughs>
สีแดงอ่ะเขาเหยียบให้ไปไปไปเลย เอาเหยียบ แต่มันมีเพื่อนไหวเฮียกูว่ากูว่ากูจะปล่อยเฮียแต่มันมี
เอ้ยเป็นคนเหยียบ เป็นคนเหยียบเหยียบให้
น้องเจอกู speedrun
เหยียบเหยียบฟ้าหน่อย
ไอ้กัดเหยียบฟ้าหน่อย เหยียบให้เอนเดอร์
เออกูจะ
เออ
เอ้ยเหี้ยเด็กเหี้ย
ไอเด็กเฮียแม่งจะปล่อยหามี่มึงอะ
โง่ไปเลย
เอนเดอร์อย่าเชื่อใจพวกมัน
เด็กนี้
อย่าเชื่อใจพวกมันเว้ยพวกมันไม่ไม่ได้เอาเฮียอะไรกับเราเลย
ใจกูได้ใจกูได้
เอ้ย
ไอ้กัดเหยียบแดงให้หน่อยกัดเหยียบแดงให้หน่อย
โอ้ไม่เอา แดงแดง เออ
เอ้ยเฮีย
เป็นผนึก
ไอ้กัดเราเดี๋ยวเราจะไปแก้แค้นไว้เราจะไปผิดผนึกมันคืนไว้ทีนี้จำไว้เชี่ย
เออ
อืม
มันทำเส้นเราว่ะ
เออ
เชี่ย
เอ้ยโดดโดด
โดนไม่ได้กูขึ้นไม่ได้กูขึ้นไม่ได้กูขึ้นไม่ได้
ดีอ่ะเอ้ย ผนึก
กูขึ้นไม่ได้
เปลี่ยนผนึกมาแล้ว
ปิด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 
ไอ้กูปิดกูปิดผนึกอ่ะเฮ้ยใครก็ได้เหยียบเหยียบเกี่ยวไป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  ไปไปดิ
รอรอปิดผนึกรอปิดผนึก มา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 ข้ามมาก่อนเอาแล้วไอ้อย่าบอกนะมันไม่เกิดเหมือนกูอ่ะมันโดนปิดผนึกจริงๆไง
เร็ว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 
มันไม่ เมื่อกี้กูปิดผนึกมันแล้วแบบมันไม่เกิดเนี่ย
ไอ้
ไม่อยากจะตกโดนโดนปิดผนึกสร้างอสูรถาวรเลยด้วย
ไอ้เหยียบเหยียบหน่อยเหยียบหน่อยอย่าพลาดเลยเนี่ยเดี๋ยวโดนปิดผนึกซ่ากันสูตรนี้ของจริง ไปขึ้นไปขึ้นไปโอเค อันอันนี้ทำไงอ่ะเหยียบอ๋อแต่เรามีสามคนอ่ะ เฮ้ยเชี่ยเราสู้บอลแล้วเหรอนี่ก็สู้บอลแล้ว what
เฮ้ย
เชี่ย
ไปไหนอ่ะ
สู้บอส
ไม่รู้อ่ะกูมาสองคนอ่ะกูมาไก่กัดอ่ะมันดูโออ่ะ
เอาเอามันมันสองคนเอาเอาแล้วกูวะ
อ้าวแล้วมึงอ่ะ <laughs> อ้าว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 
เอากูกูยังไม่ไปเลย
ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่หว่าเนาะไอ้กัดนี่กูอยู่ไอ้กัดเนาะฆ่าบอสอยู่ เรียบร้อยบอสตายละ
บอสตายบอสตาย
กู โดนปิดผนึกแล้วตอนเนี้ย โดนปิดผนึกไอ้เหี้ย
ไอ้ โดนปิดผนึกว่ะวิชาปิดผนึกเด็กเปรต
ไอ้ถ้ากูตายอ่ะ
โอเคอันนี้คือจบแล้วโอเคจบจบแบบนี้แล้วอ่า
โอเค
ก็คือ
อ่ะสูญหายหนึ่งคน
สูญหายหนึ่งครับโดนปิดผนึกไอ้นะโดนปิดผนึกหนึ่งคนครับนั่นแหละครับก็
สูญหายสูญหาย
เราสามารถรอดมาได้ทั้งสองคนครับ โดยการสุ่มเพื่อนที่เหยียบแท่นก่อนเข้าห้องบอสครับผมส่วนอีกคนนึงก็โดนปิดผนึกเพราะว่าไม่มีเพื่อนมาอีก <laughs> ผมก็ไม่รู้ว่าต้องเหยียบแท่นเพื่อเข้าสองคนน่ะ เชี่ยไม่งั้นก็คงผ่านสามแล้วแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ผมก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับมันนะครับเอาละยิ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมวิดีโอนี้มากๆเลยครับแต่ถ้ากดติดตามด้วยก็จะเป็นบุญมากๆเลยครับโอเคขอบคุณทุกท่านครับเจอกันคลิปหน้าบายจ้า กัดพูดบ๊ายบายดิ
บ๊ายบาย
โอเค
สัตว์บาง